ใช้แปรงหรือฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นแบบไหนดีกว่ากัน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจทางช่องสวยงามสมใจ วันนี้เรามาพูดถึงอีกหนึ่งคำถามโลกแตกที่ใครหลายคนสงสัย ระหว่างใช้แปรงกับฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นแบบไหนให้ผิวสวยเรียบเนียนติดทนนานกว่ากัน บางคนอาจจะเคยลองทั้งสองแบบแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าทำไมหน้าฉันยังเป็นคราบ บางคนใช้แปรงแล้วเป็นเส้นใช้ฟองน้ำแล้วรู้สึกว่ากินรองพื้นเกินไป วันนี้เราจะมาถอดรหัสข้อดีข้อเสียของแปรงและฟองน้ำพร้อมเทคนิคการใช้อย่างมืออาชีพค่ะ ก่อนอื่นเลยขอถามเพื่อนๆที่ดูอยู่หน่อยค่ะ คุณใช้เครื่องมืออะไรในการเกลี่ยรองพื้นบ่อยที่สุด กดหนึ่งถ้าใช้แปรงแต่งหน้า กดสองถ้าใช้ฟองน้ำแต่งหน้า หรือกดสามถ้ายังใช้มืออยู่ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ได้มาฟันธงว่าอะไร ดีที่สุดแต่เราจะช่วยให้คุณเลือกให้เหมาะกับผิวและสไตล์ของคุณต่างหาก ข้อดีข้อเสียของแปรงเกลี่ยรองพื้น ข้อดี ปกปิดได้ดีเพราะไม่ดูดซับรองพื้น เกลี่ยได้เร็วเหมาะกับวันที่ต้องการความรวดเร็ว ใช้ได้หลากหลายเนื้อรองพื้นเช่นเนื้อครีมเนื้อเจล ข้อเสีย ถ้าแปรงคุณภาพไม่ดีอาจทำให้เป็นเส้นๆบนผิว ต้องทำความสะอาดบ่อยเพื่อป้องกันสิวและเชื้อโรคสะสม ถ้าใช้ผิดวิธีอาจทำให้ผิวดูไม่เรียบ ข้อดีข้อเสียของฟองน้ำแต่งหน้า ข้อดี ให้ผิวดูบางเบาเป็นธรรมชาติ ซึมซับรองพื้นส่วนเกินทำให้ไม่หนา ใช้แตะๆหรือกดเบาๆช่วยให้รองพื้นแนบผิวดีขึ้น ข้อเสีย กินเนื้อรองพื้นเยอะถ้าไม่ชุบน้ำก่อน ต้องทำความสะอาดหลังใช้ทุกครั้งไม่เช่นนั้นจะเกิดการสะสมของเชื้อโรค ใช้เวลานานกว่านิดหน่อยในการเกลี่ยทั่วหน้า แล้วแบบไหนเหมาะกับคุณ ถ้าคุณมีผิวมันรูขุมขนกว้างและต้องการปกปิดมากใช้แปรงจะตอบโจทย์ค่ะ ถ้าคุณชอบลุคธรรมชาติผิวฉ่ำวาวดูเป็นผิวจริงฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆคือตัวเลือกที่ดี หรือจะใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ เช่นใช้แปรงปาดให้ทั่วแล้วใช้ฟองน้ำกดให้แนบผิวอีกที เทคนิคเล็กๆที่ควรรู้ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรความสำคัญอยู่ที่ความสะอาดของแปรงหรือฟองน้ำ ใช้การตบเบาๆ ซีพลิง แทนการถูจะช่วยให้รองพื้นเนียนขึ้น ถ้าใช้ฟองน้ำอย่าลืมชุบน้ำแล้วบีบให้หมาดก่อนนะคะ จะช่วยลดการกินรองพื้นไปเยอะมาก การเกลี่ยรองพื้นให้เนียนสวยไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ว่าคุณใช้แปรงหรือฟองน้ำ แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับสภาพผิวและเทคนิคในการใช้ด้วยค่ะ อย่ากลัวที่จะทดลองแล้วหาสไตล์ที่ใช่สำหรับคุณเองนะคะ ถ้าใครดูจบแล้วได้ไอเดียใหม่ๆ หรืออยากกลับไปลองแต่งหน้าด้วยเทคนิคใหม่อย่าลืมแชร์ประสบการณ์มาคุยกันใต้คอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องสวยงามสมใจด้วยนะคะ และแน่นอนว่า สวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ